สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับจากสารเร่งพอดอวันนี้ครับผมยังคงอยู่ที่สถานีพัฒนาที่ดินสุพรรณบุรีนะครับและผู้ที่จะมาแนะนำสูตรเด็ดของเราในวันนี้นะครับอยู่ข้างผมแล้วครับคุณเกรียงศักดิ์คำเลิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างสูตรในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามีพระเอกของเรานะครับเป็นสารเร่งพอดอ3นั่นเองนะอย่างสูตรนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
ใช่ จุดเด่นของสารเร่งพด3นะครับก็คือมันเป็นกลุ่มจุลินทรีย์นะครับที่ช่วย ยับยั้งแล้วก็ทำลายนะครับ สารที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดเชื้อโรคนะครับของพืชนะครับ กลไกของมันก็คือมันจะช่วยยับยั้งแล้วก็ทำลายนะครับ ไม่ให้แบบโรคที่มันเป็นอันตรายต่อพืชนะฮะ
อัตราส่วนในการผสมของสูตรนี้มีอะไรบ้าง
วัสดุอุปกรณ์นะครับก็ ง่ายๆนะครับคือ1นะครับปุ๋ยหมักครับอัตราส่วนประมาณ100กิโลนะครับ2ก็คือรำข้าว1กิโล
ครับ ครับหลังจากนั้นมีอะไรครับ
แล้วก็อาจจะมีตัวนี้นะครับ
ครับผมพระเอกของเรา
สารเร่งพด3นะครับ 1 ซองนะครับขั้นตอนการทำนะครับก็คืออันดับแรกเลยนะครับเราก็จะทำการ
สารเร่งพอด 3
กระตุ้นการ เจริญเติบโตของตัวจุลินทรีย์ก่อนครับโดยการ
ครับ
คนกับน้ำนะครับแล้วก็ เอารำข้าวนะครับ1กิโล ผสมเข้าด้วยกันเลยนะครับทำการคนนะครับ
ใส่ลงไปในถังเลย
ใช่ครับใส่
ครับ
คนให้เข้ากันนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ5นาที นะครับพอเราคนครบ5นาทีเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการเทน้ำนะครับที่ เราเท สารเร่งพด3ไปแล้วนะครับใส่ในฝักบัวนะครับแล้วก็ทำการลดลงในกองปุ๋ยหมักเลยนะครับหลังจากนั้น พอกองปุ๋ยหมักมีความชื้นประมาณ 60-70% นะครับสังเกตได้ง่ายคือเวลาเรากำนะครับปุ๋ยหมักขึ้นมา เวลากำปุ๊บเนี่ยจะไม่มีน้ำนะครับไหลออกจากง่ามมือนะครับแล้วเวลาเราคลายออกเนี่ยครับมันจะเป็นก้อนอยู่นะครับอันนี้ถือว่าปริมาณความชื้นอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับ
ใช้ได้แล้วก็เหมาะสมแล้ว
ใช่ ครับหลังจากนั้น พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกองปุ๋ยหมักแล้วก็ตัวสารเร่งพด3นะครับเรียบร้อย นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ทำการ คลุมนะครับเพื่อรักษาความชื้นนะครับ
ครับนะครับ
ระยะเวลาในการหมักนะครับประมาณ7วัน
7 วัน
7วัน
ระหว่างที่7 วันนี่คือคุมไว้อย่างเดียว
อย่างเดียว
ไม่ต้องทำอะไรคือปล่อยไว้เลย
ใช่
หลังจากนั้น7 วันปุ๊บนำไปใช้ได้เลย
ใช่ครับผม
อย่างสูตรนี้นะครับเรา นำไปใช้กับพืชอะไรถึงจะเหมาะสม
ถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดนะครับที่ทำการปลูกข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพืชไร่พืชสวนนะครับอัตราการใช้ก็ประมาณนะครับ100กิโลต่อไร่นะครับ100กิโลต่อไร่แต่ถ้าเป็นไม้ผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะม่วงนะครับชมพู่นะครับอัตราส่วนก็คือถ้าเกิดเราลองก้นหลุมก็ใช้ประมาณ3กิโลนะครับแต่ถ้าเป็น โรยรอบทรงพุ่มนะครับ ก็อัตราเหมือนกัน 3 กิโลนะครับต่อต้นนะครับ
ครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับที่จะป้องกันและยับยั้งการเกิดโรคในพืชนะครับสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยครับหรือว่าต้องการไปขอรับนะครับสารเร่งจุลินทรีย์พด3สามารถรับได้ครับที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านของคุณผู้ชมทั่วประเทศนั่นเองครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ